มารุเป็นเด็กดี และเธอก็เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของฉันเลย ฉันไม่ต้องการให้มีอะไรมาขัดขวางอนาคตของเธอ รู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร อาฮ่า ฉันเจอแล้ว
โอ้ สวัสดีจ้า พ่อกับฉันกำลังทดลองตัวอย่างดินอยู่ เข้ามาสิ ไม่เป็นไร จริงๆแล้วเราให้เธอช่วยได้พอดีเลย ดูถ้วยนี่ให้ฉันหน่อยนะ ฉันต้องไปหยิบตัวอย่างชิ้นสุดท้ายของการทดลอง เดี๋ยวฉันกลับมานะ
ขอบคุณที่มาช่วยนะ มารุเป็นเด็กดี และเธอก็เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของฉันเลย ฉันไม่ต้องการให้มีอะไรมาขัดขวางอนาคตของเธอ รู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร พูดเพื่อเตือนสตินะ <laughs>
เฮ้ย ขอโทษที ฉันคิดว่าทั้งสองคนจะคุยอะไรกันบ้างแล้ว ตอนที่ฉันจะมานะเนี่ย
พอแค่บอกเกี่ยวกับตัวอย่างดินที่เราทดลองกันอยู่เฉยๆน่ะ ใช่ไหม เอาล่ะ เราควรจะปรับความเข้มข้นของสารละลายตัวนี้ ก่อนที่มันจะตกผลึกไปต่อหน้าต่อตาซะก่อน
โอเค นี่ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะ ว่าจะใช้เครื่องมือนี่ยังไง ฮ่า ฉันเบื่อเต็มทีแล้วน่ะ ที่ต้องจัดเตรียมตัวอย่างพวกนี้ อะไม่นะ หลอดเก็บตัวอย่างแตกไปซะแล้ว หมอ Harvey ต้องฆ่าฉันแน่เลย ฉันควรทำยังไงดีล่ะ ถูกของเธอ ฉันควรบอกความจริงเข้าไป
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรแตกนะ
ฉันพลาดทำหลอดเก็บตัวอย่างหล่นแตกนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ยังไงก็ขอบใจนะ ที่เธอพูดความจริงนะมารุ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวอย่างหรอก ผมยังมีสำรองอีกชุดหนึ่ง
ยังไงก็ขอบคุณที่ดีกับฉันถึงขนาดนี้ด้วยนะคะ คุณหมอ Harvey
คุณดูหน้าซีดแปลกๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
มาทำอะไรแถวนี้ดึกๆดื่นๆเนี่ย ท้องฟ้ายามค่ำคืนนี่มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ มานี่สิ ฉันมีบางอย่างอยากจะให้เธอดู นี่แหละ ลองส่องดูสิ เห็นอะไรบ้างล่ะ น่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ ถ้ามีวันใดสักวันหนึ่งที่ดวงดาวพวกนั้นมาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วก็ ถึงตอนนั้นพวกเราก็คงจะไม่อยู่กันแล้วละมั้ง นั่นเป็นปัญหาสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์สินะ ใช่ไหม คือว่า เปล่าไม่มีอะไร มานี่สิ ฉันจะโชว์ระบบดาวคู่ให้เธอดู สวัสดี เข้ามาสิ ฉันกำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่เลย โปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงาน ฉันจะสาธิตให้เธอดู สักนิดละกัน ยื่นมือมาตรงนี้ แล้วฉันก็จะกดสวิตช์พระเจ้า เธอเป็นอะไรไหม มานี่ เดี๋ยวฉันทาครีมแก้รอยไหม้ให้นะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ได้ยินแบบนั้นฉันก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ขอบคุณนะ พังไม่เป็นท่าเลยใช่ไหมะ <sighs> เฮ้ย ฉันดีใจที่เธอมาได้นะ จำได้ไหมที่ฉันบอกเธอเรื่องโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆนั่นน่ะ เอาล่ะ มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และฉันอยากจะให้เธอได้เห็น ตามมาสิ และนี่คืออุปกรณ์โต้ตอบอัจฉริยะของมารุ หรือที่ฉันชอบเรียกเธอว่ามาริวดา ฉันพยายามสร้างเธออยู่เป็นเดือนเลย และฉันเฝ้ารอเธอเพื่อที่จะลองเปิดมันดู เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่าฮะฉันเจอแล้ว ว้า อะไรกันเนี่ย
พ่อคะใจเย็นๆก่อน นี่คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่มาริด้าของหนู
โอ้ องค์พโยบะ มันพูดได้ด้วย และ พ่อก็คิดว่าลูกลงมาที่นี่ เพื่อมาทำอะไรงี่เง่ากับ
พ่อ หนูพยายามสร้างหุ่นยนต์เพื่อพ่อและแม่เลยนะ มารูด้าถูกสร้างให้ช่วยงานพ่อในแลบและช่วยงานไม้ของแม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูไม่ได้อยู่ที่นี่ จะได้ไม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเหนื่อยอีกไงล่ะ อะไรนะ เดี๋ยวสิ
ไม่เป็นไรหรอกมารุ ให้มารินด้าไปเถอะ พ่อและแม่ของหนูดูแลกันเองได้ พ่อรู้ว่าลูกพร้อมจะเริ่มชีวิตใหม่ในส่วนของลูกแล้ว และพ่อก็เข้าใจ และจะยอมรับในสถานการณ์ที่ไม่มีลูกอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา นอกจากนั้น นี่ สิ่งที่ลูกสร้างขึ้น มันดูเจ๋งสุดๆ พ่อคงรู้สึกไม่ดีแน่ ที่จะให้มันเป็นแค่คนใช้น่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นด้วยกับผม ฉันไม่เคยเห็นมารุ มีชีวิตชีวา และร่าเริงอย่างนี้มาก่อน และ ฉันจะไม่มีทางภูมิใจในตัวมารุขนาดนี้เลย ถ้าไม่มีเธอคอยยื่นมือมาช่วย ฉันรับรองได้เลย
โอเค มารูด้า ออกจากห้องที่อุดอู้นี่เถอะ ดูเธอสิ แล้วเธอล่ะ คิดว่าไงบ้าง ขอบคุณนะ มันมีความหมายกับฉันมาก ฉันรู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ไม่ใช่แนวของเธอ แต่ก็ขอบใจนะ ที่แสดงออกว่าสนใจในสิ่งที่ฉันทำ ฉันหวังว่าจะทำอะไรให้เธอได้บ้าง ว่าไงที่รัก คืนพรุ่งนี้จะมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาดูได้ยากมากๆเกิดขึ้นด้วยล่ะ ดาวหางจะโคจรเข้าใกล้โลกของเรามากๆเลย ฉันกำลังคิดว่าเราน่าจะมาดูมันด้วยกันนะ เยี่ยม มาเจอฉันบนภูเขาตอนเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะ แต่ถ้าฝนตกเราค่อยไปดูใหม่คืนถัดไป ดาวหางจะปรากฏให้เห็นอยู่หลายคืนเลย เฮ้ย เธอมาทันเวลาพอดี ดาวหางกำลังจะปรากฏออกมาแล้ว เป็นคืนที่สวยงามใช่ไหมล่ะ จำครั้งแรกที่เราทำแบบนี้ได้ไหม มันก็ผ่านมาพักหนึ่งแล้วเนอะ ฉันเกือบจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของฉันในคืนนั้น แต่ฉันกลัวว่าคุณอาจจะปฏิเสธฉัน ใครจะไปรู้ล่ะว่า หลังจากนั้นไม่นานเราก็แต่งงานกัน โอ้ ได้เวลาแล้ว ดูสิ หลังจากที่เห็นดาวหาง มันเป็นธรรมเนียมที่จะต้องขอพร นั่นมัน น่ารักจังเลย ฉันก็อธิษฐานแบบเดียวกันกับเธอเลยล่ะ